วันนี้คำพิพากษาศาลออกมาแล้วว่านายสกุลธรมีความผิดจริงจากกรณีให้การให้สินบนศาลสั่งจำคุกหกเดือนแต่พี่ธนาธรคือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเดินสายซื้อบ้านปรีดีที่ฝรั่งเศสโดยอ้างว่าเป็นการสร้างสังคมเท่ากันช่างย้อนแย้งกับคนในครอบครัวจึงรุ่งเรืองกิจน้องชายแท้ๆนายสกุลธรที่มีพฤติกรรมติดสินบนเจ้าที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เสียเอง ท่านผู้ชมครับเรื่องที่ผมจะพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมต้องอัปเดตให้ท่านเพราะผมพูดมาสามปีแล้วเกาะติดมาสามปีกว่าแล้วรายการคุยทุกเรื่องสนธิช่วงธันวาคมตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยสามตอนติดๆกันตอนที่หกสิบสอง หกสิบสามและหกสิบสี่สัปดาห์ที่แล้วมีความคืบหน้าเรื่องนี้และผมต้องทบทวนความจำได้ฟังนิดหนึ่งวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ฮะศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางพิพากษาจำคุกนายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Real Estate Development จำกัดเป็นเวลา หก เดือนในฐานผิดเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นขอให้ว่าหรือจะรับให้ทรัพย์สินประโยชน์อื่นจูงใจการกระทำการนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าศาลเห็นว่ากรณีนายสกุลธรติดสินบนเจ้าพนักงานและนายหน้าเป็นเงินจำนวน ยี่สิบ ล้านบาทเพื่อเช่าที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จำนวนสองแปลงในซอยร่วมฤดีและย่านชิดลมนั้นมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสามทับห้า ก็เลยจำคุกหกเดือนโดยไม่รอลงอาญาคือเดิมทีจำคุกแปดเดือนแต่การนำสืบจำเลยให้ประโยชน์ก็ลดจากแปดเดือนเหลือหกเดือน อย่างไรก็ตามนะครับ สกุลธรก็เลยขอประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวสู้คดีในศาลอุทธรณ์ ท่านผู้ชมครับสกุลธรเป็นบุตรคนที่สี่ของนายพัฒนาและนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทไทยซัมมิตผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีพี่น้องรวมกันห้าคนมีหนึ่งนางชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจรองประธานอาวุโสกลุ่มบริษัทไทยซัมมิต สองนายธนาธรจึงเรื่องเรื่องเรืองกิจนักการเมืองอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่และประธานกลุ่มคณะก้าวหน้า สามนายรุจิพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจรองประธานกรรมการบริหารสนามกอล์ฟพัฒนากอล์ฟคลับแอนด์รีสอร์ทถนนสายสามสามหนึ่งพนมสารคามสัตหีบอำเภอศรีราชา สี่นายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ห้านายบดินทร์จึงรุ่งเรืองกิจปัจจุบันเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Real Estate Development จำกัดแทนพี่ชายซึ่งต้องคดีสินบน คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีนายหน้าแนะนำให้ นายสกุลธร รู้จักนายหน้าค้าที่ดินอ้างว่าสามารถประสานติดต่อกับนายประสิทธิ์อภัยพลชาญ เจ้าที่ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เพื่อดำเนินการติดต่อจัดสรรที่ดินบริเวณองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยชิดลม ซึ่งเป็นทรัพย์สินของ สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ให้บริษัท Real Estate Development ได้สิทธิ์ในการเช่าที่ดินระยะยาวโดยไม่ต้องผ่านการประมูลแข่งขันตามขั้นตอนปกติได้ ที่ดินนี้เป็นที่ prime time เป็นที่ดินที่มีราคาสูงมาก ใครก็ตามเคยขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ขึ้นลงสถานีชิดลมต้องเห็นที่ดินผืนนี้เป็นที่ตั้งของบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน มีที่ดินจำนวน สิบสอง ไร่ใจกลางเมืองติดกับแยกชิดลมและราชประสงค์ ใกล้กับโรงแรม อินเตอร์คอนติเนนตัลห้างเซ็นทรัลชิดลม อยู่ตรงข้ามมาแตเดอีและมี บันไดเชื่อมรถไฟฟ้าลงหน้าที่ดินพอดี ข่าวในวงในนะฮะ Real Estate ช่วง หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาระบุอย่างนี้ครับ สัญญาเช่าดิน สิบสอง ไร่ของ ที โอ ที สาขาเพลินจิต ติดกฟน.การไฟฟ้านครหลวงสำนักงานใหญ่ชิดลม จะหมดลงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีข่าวว่า สำนักงานทรัพย์สินจะเปิดประมูลผู้เช่ารายใหม่เร็วๆนี้ หลายค่ายสนใจจะสนเข้ามาประมูล เพราะว่าเป็นที่ทำเลไข่แดง กลางใจเมืองที่เหมาะกับการพัฒนาโครงการได้หลายแบบ ทั้งโรงแรมศูนย์การค้าสำนักงานให้เช่า คอนโดหรือรูปแบบของ Mixed Use กลุ่มค้าปลีกก็สนใจจะเข้ามาเช่าในที่ดินอันนี้ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกสรกลุ่มเซ็นทรัลกลุ่ม ที ซี ซี ของเสี่ยเจริญ กลุ่ม ซี พี ของคุณธนิน ก็ต้องจับตาดู นักวิเคราะห์มองว่าการพัฒนาที่ดินผืนนี้คงมีการต่อสู้กันอย่างดุเดือด และการพัฒนาน่าจะครบวงจร เพื่อใช้ศักยภาพของที่ดินให้เต็มที่ ที่ดินอันนี้เคยมีใกล้ๆกัน เคยมีการซื้อขายมาแล้ว ตารางวาละสองล้านห้าแสนบาท นั่นคือเหตุการณ์ที่ หกเจ็ด ปีที่แล้วนะท่านผู้ชม ราคาที่ดินขึ้นไปที่ สามถึงสี่ ล้านบาทแล้ว ก็คือพูดง่ายๆว่า สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะฮะ นายประสิทธิ์และนายสุรกิจซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สิน ร่วมกันทำเอกสารราชการสำนักงานทรัพย์สิน ปลอมชื่อหนังสือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่ฝบอ สองพันทับศูนย์ศูนย์หกสี่ ลงวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องการพัฒนาที่ดินบริเวณองค์การโทรศัพท์ หนังสือขึ้นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เรียนนายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Real Estate Development จำกัด ตั้งแท่นลงนามเป็นชื่อนายสุรพลเล็กผลเลิศนักบริหารงานอสังหาแต่เป็นการลงนามปลอมโดยนายประสิทธิ์เป็นผู้ลงนามเอง ใจความก็คือว่า หนังสือบอกว่าบริษัท Real Estate ที่คุณสกุลธรบริหารอยู่นั้นได้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติผู้ลงทุนในเบื้องต้นแล้ว จึงใคร่ขอให้ท่านยื่นแผนพัฒนาพื้นที่และการลงทุนของท่านใน เก้าสิบ วัน นายสุรกิจจำเลยที่สองนำหนังสือปลอมดังกล่าวแสดงนายสกุลธรดู นอกจากนี้ทำหนังสือปลอมอีกฉบับหนึ่งเป็นหนังสือสำนักงานทักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่ฝบอ สองพันทับศูนย์ศูนย์สอง ลงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึงนายสกุลธรฉบับ เพื่อเข้าร่วมประชุมเกี่ยวกับการพัฒนา ที่ดินผืนดังกล่าวในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งสองคนได้นำข้อมูลไปแจ้งนายสกุลธรว่าที่ดินผืนดังกล่าวจะหมดสัญญาเช่ากับบริษัท ที โอ ที และเสนอสัญญาสิทธิการเช่า ปลอมนะฮะให้กับสกุลธรจำนวน ห้าร้อย ล้านบาทถ้วน จากนั้นก็เลยเรียกรับเงินงวดแรกห้าล้านบาท อ้างถึงเอกสารข้อหนึ่งสอง สกุลธรหลงเชื่อ เมื่อหลงเชื่อก็จ่ายเงินไป งวดแรกห้าล้านงวดสอง ห้าล้านงวดที่สามสิบล้านรวมสามงวดเป็นยี่สิบล้าน พอเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเรื่องนี้ก็แดงออกมา โดยสกุลธรตกเป็นข่าวว่าให้เงินใต้โต๊ะแก่เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ พร้อมนายหน้าเป็นจำนวนยี่สิบล้านบาท ทำให้ต่อมามีการเปิดเผยคำพิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พิพากษาจำคุกนายประสิทธิ์อภัยชลชาญเจ้าหน้าที่บริหารโครงการระดับบสี่แผนกโครงการธุรกิจ กองโครงการธุรกิจหนึ่งฝ่ายโครงการพิเศษสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์และนายสุรกิจตั้งวิทูพานิช นายหน้าค้าที่ดินอิสระเป็นเวลาหกปีโดยไม่รอลงอาญา แต่จำเลยสารภาพ เป็นประโยชน์การพิจารณาดีก็เลยลดครึ่งหนึ่งเหลือสามปี ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันนะผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าท่านผู้ชมครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นนายประสิทธิ์นายสุรกิจพ้นโทษไปแล้ว ในห้วงเวลาที่เรื่องราวของนายสกุลธรปรากฏเป็นข่าวโด่งดัง เมื่อคนรับสินบนถูกลงโทษจำคุกไปแล้วสังคมก็ตั้งคำถามว่าทำไมถึงไม่ดำเนินคดีกับนายสกุลธรในฐานะเป็นผู้ให้สินบนบ้าง เราก็เลยตั้งคำถามถามเช่นกันรวมทั้งรายการคุยเรื่องสนธิ ว่าคดีนี้จะเป็นคดีบอสภาคสองหรือเปล่า ในที่สุดแล้วนายวชิระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ ยื่นหนังสือถึงนายวงศ์สกุลกิติพรหมวงศ์อัยการสูงสุดวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อสอบถามว่าเหตุใดอัยการสำนักงานคดีพิเศษจึงไม่ฟ้องนายสกุลธรเพราะตนเกรงว่าอาจจะซ้ำรอยคดีนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอส ทายาทกระทิงแดง คดีนี้อัยการสูงสุดชี้แจงว่าพนักงานสอบสวนไม่ได้สอบสวนความผิดนายสกุลธร แต่ได้แยกสำนวนคดีนายสกุลธรออกมาอีกคดีหนึ่งอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน ข้อกล่าวหาว่าที่อัยการไม่ดำเนินคดีหรือไม่ฟ้องสกุลธรจึงไม่เป็นความจริง วชิระเพชรทองยังยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สอบสวนเจ้าของคดีว่าเหตุใดไม่สั่งฟ้องนายสกุลธรพบว่ากองปราบปรามสอบสวนในทางลับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ข้อมูลที่ทำความผิดอย่างชัดเจนจึงให้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แจ้งความ โดยมีพลพันตำรวจเอกสุวัฒน์แสงนุ่มเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน แน่นอนที่สุดครับ สกุลธร ชี้แจงบอกค่านายหน้าไม่ใช่สินบนเป็นผู้เสียหาย ไม่ใช่จำเลยคือตัวเขาเสียหายไม่ใช่จำเลย นะฮะเขาบอกว่าเป็นค่าจ้างหาที่ปรึกษาไม่ดีเรียกการตรวจสอบ เมื่อมีการยื่นเอกสารปลอมมาให้เขาทำให้เขาได้รับความเสียหายเมื่อทราบภายหลังว่าสำนักงานทรัพย์สินยังไม่มีนโยบายหาผู้เช่ารายใหม่จึงได้ยกเลิกสัญญา และส่งหนังสือทวงหนี้สองครั้งยืนยันว่าเป็นผู้เสียหายไม่ได้ทำความผิดแต่อย่างใด ข้ออ้างที่ว่าจริงๆแล้วตัวเองไม่รู้เรื่องเลยนั้น นั่นคือ แนวทางการต่อสู้ อย่างไรก็ดีคดีนี้กองปราบปรามเรียกนายประสิทธิ์และนายสุรกิจมาสอบปากคำในฐานะพยานเพื่อขยายผลเรื่องนี้ แต่ที่ผ่านมาเคยสอบปากคำพยานทั้งสองในเรือนจำมาแล้ว แต่ทั้งสองไม่ให้ความร่วมมือพยายามปกปิดผู้ได้รับเงินต่อไปอีกทอดหนึ่ง กระทั่งวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านผู้ชมครับนายสกุลธรเข้าพบกองปราบตามหมายเรียก ในเวลาต่อมามีการส่งเรื่องถึงขั้นอัยการและอัยการส่งต่อศาล และในที่สุดศาลอาญาก็มีคำพิพากษาจำคุกนายสกุลธร เป็นเวลาหกเดือน <coughs> คำพิพากษาคดีสินบนสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจเมื่อวันที่จันทร์ที่ผ่านมา ไม่เพียงแต่เปลือยคนในสกุลจึงรุ่งเรืองกิจอย่างล่อนจ้อนเท่านั้น แต่จริงๆแล้วยังเป็นการเปลือยบุคคลในกระบวนการยุติธรรมอย่างอัยการคนหนึ่ง ที่ชอบมาเจื้อยแจ้วในคดีดังๆหลายคดีด้วยนั่นคือนายปรเมศวร์อินทรชุมชุมนุม ซึ่งปัจจุบันมีตำแหน่งอัยการอาวุโสสำนักงานอัยการสูงสุดด้วย เรื่องนี้ผ่านไปแล้วตั้ง สามสี่ ปี ท่านผู้ชมครับผมอายุเจ็ดสิบหกย่างเจ็ดสิบเจ็ดยังจำเรื่องนี้ได้แม่นยำในเวลานั้นเนี่ยนายปรเมศวร์อินทรชุมนุมนี่แหละ ซึ่งในตอนนั้นดำรงตำแหน่งรองอธิบดีอัยการสำนักงานชี้ขาดคดีอัยการสูงสุด ออกมาเดินสายนะท่านผู้ชมตอนนั้นปกป้องน้องชายนายธนาธรนายธนาธรนายสกุลธรแบบยกใหญ่ สุดลิ่มทิ่มประตูให้สัมภาษณ์สื่อแถมโพสต์ เฟซบุ๊ก อ้างด้วยว่าเมื่อนายจ่ายเมื่อคนจ่ายเงินนายสกุลธรถูกหลอกให้หลงเชื่อ ก็น่าจะไม่มีความผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงาน นอกจากนี้แล้วนายปรเมศยังใช้สถานการณ์เป็นอัยการตัวเองโพสต์ เฟซบุ๊ก ยกแม่น้ำทั้งห้าอ้างโน่นอ้างนี่คดีให้สินบนนั้นเปรียบเทียบว่าคดีหลอกลวงฝากคนเข้ารับราชการว่าคนจ่ายเงินหลงเชื่อเป็นคนรับเงินสามารถฝากเข้ารับราชการได้จริงแต่จริงๆแล้วฝากไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนจ่ายเงินไม่น่าจะเป็นผู้เสียหายเพราะถูกหลอกลวงไม่น่าจะ ไม่น่าจะไม่ได้เป็นผู้ก่อกระทำความผิด ประเด็นคุณปรเมศครับ วันนี้คำพิพากษาศาลออกมาแล้วว่านายสกุลธรมีความผิดจริงจากกรณีให้การให้สินบนศาลสั่งจำคุกหกเดือน นายสกุลธรเป็นผู้ที่จ่ายเงินสินบนไม่ใช่ผู้เสียหาย คุณปรเมศทำไมไม่ออกมาโพสต์ไลฟ์เฟซบุ๊กให้สัมภาษณ์สื่อแย้งศาลด้วยเหตุผลและตรรกะที่บิดเบี้ยวของคุณต่อไป หรือที่ผ่านมาคุณล้วนแล้วแต่มีวาระซ่อนเร้น คุณรับงานใครมาหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นคนในตระกูลมหาเศรษฐีอย่างบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา คุณสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจ และล่าสุดที่คุณออกมาปกป้องสุรเชษฐ์หักพาน คุณปรเมศครับถ้าคุณยืนยันว่าคุณจะทำอย่างนี้คุณจะลาออกจากราชการลาออกตำแหน่งอัยการสูงสุดดีกว่า คุณน่าจะมาเป็นที่ปรึกษากฎหมาย เป็นเซเลบริตี้ด้านกฎหมายไปเลยเวลาพูดอะไรประชาชนจะได้ไม่สับสน เพราะที่มาผ่านมาคุณพูดอะไรรู้สึกว่าจะเป็นการออกโรงปกป้องผู้กระทำความผิดตลอดเวลา คุณไม่อายประชาชนคนดูอายตาครุฑอายตำแหน่งหน้าที่ในราชการบ้างหรือไม่ เอาล่ะท่านผู้ชมครับ น้องธนาธรต้องคดีติดสินบนเจ้าหน้าที่ทรัพย์สินแต่พี่ธนาธรคือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเดินสายซื้อบ้านปรีดีที่ฝรั่งเศส ในห้วงเวลาใกล้เคียงกันที่นายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจคนในตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจถูกศาลตัดสินจำคุกหกเดือน จากการให้สินบนเจ้าหน้าที่รัฐเพราะต้องการเช่าที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินโดยไม่ผ่านวิธีการประมูล ที่ซึ่งชัดเจนว่าเป็นการมุ่งเอารัดเอาเปรียบเอกชนรายอื่น สร้างความเสียหายกับสำนักงานทรัพย์สิน ขณะเดียวกันเวลาเดียวกันนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่และประธานคณะก้าวหน้า ยกพลพรรคคนใกล้ชิดมีความคิดเหมือนเหมือนกันไปที่ฝรั่งเศส เพื่อทำพิธีเปิดบ้านนายปรีดีพนมยงค์ที่ตัวเองซื้อเอาไว้ เหตุผลในการซื้อเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ปฏิวัติ สองพันสี่ร้อยสี่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และจะทำพิพิธภัณฑ์เป็นอนุสรณ์สถานของผู้ถูกกระทำจากรัฐ คนไปร่วมงานมีคนที่คุ้นหน้าคุ้นตามากหนึ่งนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจคุณแม่ สองช่อกันนิพนิกาวานิช สามปิยบุตรแสงกนกกุล สี่นายชำนาญจันเรืองคณะกรรมการบริหารคณะก้าวหน้า ห้านายสุรักษ์ศิวรักษ์หรือสศิวรักษ์ หกนางสุดาพนมยงค์บุตรสาวนายปรีดีพนมยงค์ เจ็ดนายธนาธรอิ๋วสกุลบรรณาธิการบริหารสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกัน แปดนายชาญวิทย์เกษตรศิริอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผู้สนับสนุนเด็กกลุ่มม็อบสามนิ้วและขบวนการล้มสถาบันกษัตริย์ตัวยงเป็นต้น การที่นายธนาธรและบริวาร มัวแต่เคลื่อนไหวสานต่อภารกิจคณะราษฎร สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยอ้างว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน รวมทั้งซอกกร่อนบ่อนทำลายสถาบันกษัตริย์อย่างต่อเนื่อง โดยอ้างว่าเป็นการสร้างสังคมเท่ากัน ช่างย้อนแย้งกับคนในครอบครัวจึงรุ่งเรืองกิจน้องชายแท้ๆของคนอย่างนายสกุลธรที่มีพฤติกรรมติดสินบนเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เสียเอง แม้จะยกแม่น้ำทั้งห้าว่าตนเองเป็นผู้เสียหายแต่คำตัดสินศาลชี้เห็นชัดเจนว่าการจ่ายเงินยี่สิบล้านบาทดังกล่าวเป็นการทำธุรกิจ เพื่อให้ได้มาซึ่งที่ดินแปลงงามใจกลางเมืองโดยไม่ใช้วิธีประมูล เป็นการประกอบธุรกิจที่เอาเปรียบ นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายอื่นแบบไร้คุณธรรมขาดจริยธรรมและไม่มีธรรมาภิบาลอย่างสิ้นเชิงถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม